เส้นทางสังขละบุรีครับผม
ฝนตกห้ามด้วย
ฝนตกหำครับผมฝนตกหำครับ สังขละบุรี อาจารย์กามครับผมควบคุมการขับขี่ครับอาจารย์กามครับ
นี่มันคือ
<laughs> นำ
หามเลย แล้วกูตกแข็งแค่กูเบียก น้ำมันลงมาสาลงหัวเบิด
นั่นกีดี
เป็นไงครับอาจารย์ตีครับมาเที่ยวสังขะสนุกไหม สนุกใช่ไหม โอ้โห อากาศก็ดีถนนก็ลื่น สุดยอดครับครบเซตครับ มาทริปนี้ครับสังขบุรี เอาปานนั้นละแม่
ปวดแล้วเนี่ย
อันนี้ตกแต่ไหนฟังเนี่ยจะยังไงฟัง
ไอ้ตกใจตัว ถ้าเรียกกูชี้มันเบียกมันลงใส่หัวเกียงหมู
นี่แหละบอกสุดยอดเลย
ยังวะ
นี่เราต้องค่อยๆไปครับผมลงสังขบุรีครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองครับแค่นั้นครับดึงช็อปเบรกช่วยเอาครับผม
ไม่งั้นเลื่อนแน่ๆครับผม
ไม่งั้นถ้าคุณลงเร็วขนาดนี้คุณเหมือนจวดแน่นอนครับ เบรกเอาพออยู่ครับ มอข้างหน้ากระซังครับผมเราต้องค่อยๆไปครับ
หน่อยกูไปนะ
อย่ามาเคี่ยวกันนะคุณไม่รู้เรื่องอะไรอย่ามาเคี่ยวกันลงเขานะ รถเล็กทั้งหลาย อันนี้ไปได้เรื่อยๆอยู่มั้งนี่สุดมองสั้นๆมองนี่หรอ
เดี๋ยวสั้นอีกมองหนึ่ง
ป้าขนาดเขาจอดเนี่ยโดดมันไม่ได้มาหอดอยู่
บัว
เรียน20นึงแหม่ มันใส่เกียร์หนึ่งแล่นขึ้นอย่างเดียวสิ
จากมันเร็ว
มันใส่เกียร์พิเศษป่ะ โอ้ขอล่าเลย
ว่าเนาะไอ้แม่เขาจี้ด่าเขาจี้ด่าเพื่อ
ก็บ่ได้ถือว่าจีดอกกระห้างอยู่ มันก็บ่ส่งขึ้นจ้าแกมาฮอดตะจอก็เหยียบขึ้นมาเนี่ย รถมันก็ย่างกับรถเฮาเนาะ
บ่เบิ่งทั้ง ต้องเบิ่งสันเขาว่าสันเขานี่มัน ลงไปแล้วมันสั้นบอกสั้นจีดีก็เหยียบตรงก่อนตัว
มันบ่แนมเบิ่งไกลๆไง
เออ
บ้า
เดี๋ยวหมู่บ้านขี่รถไปอับกันปีนฟุตบาทแยกกันต้องเบิ่งขวางความเงยเนาะ
เรื่องกี่บาทเนาะ เนี่ยเบิ่งแล้วเนี่ยบ่ขึ้นเลยกัน
นี่สี่เหลี่ยม ข้อไปน้ำอ่ะ
นะ
ข้อไปน้ำนี่สี่เหลี่ยม
หลุดเข้าหัวก่อน
เมื่อเขาถ่ายคลิปเลยมาว่าเนี่ย ซุ่มนักเรียนเขาถ่ายคลิปเลยมาว่าเนี่ย
บรรยากาศข้างทางครับฝนตก เขาเบิดว่าไปปล่อยแล้วฝนตกพึ่มๆเลยแบบเนี้ย
ตกแห้งเลยเหรอเนี่ย
ทองผาภูมิกาญจนบุรี ขากลับครับรอบนี้ขากลับครับผม หมดแล้วเบื้องอารมณ์พี่น้องบนขี่ฟ้าไหลรวยๆครับ 8% ครับ ลาดชันใช้เกียร์ต่ำ ไปเบรกว่าเท่ากับซ้ำหัวปอดมันไปโลดผมได้เฝ้า ตกสังขละบุรีครับ จานกามครับจานกาม จานกามครับ
มึงเป็นรับจ้าง
ว่างจากขับรถเดี๋ยวก็ บ่ายๆหิงว่าตัวครับผม
หัวครับ
เฮ้ยทั้งฝนทั้งหมอกทั้งตำบะเปียเอาลงไป
ครบสูตรดีนะ
ชิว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  ทางลาดชันครับสังขละบุรีเบื้องรถพนหมอกพี่น้องเบื้องรถครับ สุดยอด
ท่านมาอยู่เลยนะ
ไปรถมันไปรถมันใส่เกียร์พิเศษจังเลยบ่ น้ำฝน
จะลุกกระบาหน่อย
บรรยากาศสดชื่น ฟังเพลงเบาๆไปพ่อ
หัวใจ ล้วนๆที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ ข้าง สุดท้าย คุ้มแล้วกับรอยยิ้มเธอ รถเข็น
โอ้โห มึงมันหมอกรถครับผม สุดยอดสุดยอด เป็นยังไงบ้างครับ อาจารย์ตือครับผม
เป็นไรครับ
เป็นยังไง
เป็นไรครับ
อากาศดีไหม
ดีครับอากาศเย็นดีฝนก็ตกดี
เดี๋ยวนี้คิดถึงเมียไหม
ยังไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ไหม เมียจะพาไปไหนก่อน ฮะ เมียจะพาไปเลี้ยงปลาบ่ ใช่ไหม
ให้อาหารปลา
อ๋อเอาไปโชคดี เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวดูเส้นทางระหว่าง
อาจารย์กำจะไปจกหิงัวต่อไปนะครับ
<laughs> ทองผาภูมิสังขละบุรีครับผม ทางทองผาภูมิสังขละบุรีครับ ดูกันยาวๆไปเรื่อยๆ
นี่ไหม
อยู่ตั้ง เมฆไว้ตั้งหัวบ่
เนาะ
แม่น
เอาตีนเกี้ยขี่ฟ้ารวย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 เลยเนาะ มีหมู่บ้านเนี่ยครับลงไปสิมีหมู่บ้านเนี่ย
มีเบิดเลย
เดี๋ยวลงไปสิหมู่บ้านเนี่ยยัน โอ้มึงลงเร็วเนี่ย หมุนติวเด้อมึง
หาซีรวนไว้
เกียร์แดงนู่นล่ะ
ยังใส่เกียร์ว่างลงดูสิ
ปล่อยเกียร์ว่างดับเครื่องความเลยขัดใจอ่ะ
ไอ้ น้อย
ถึงรถคันนี้มันห่าง
พวกหินหินกับไม้ไผ่เนาะพวกเขาไปตามไปขาย เป็นไปสร้างป่าหลายแห่งทางนี่
อืม
สร้างป่า
มีสุแล้วตัว มีหอดพี่กองก้อย
นี่เบิดเดี๋ยวบ้านทางพม่ามันก็เลียงเนาะ
เออ
เลียงพม่ามันอาถรรพ์หลายเนาะ
ว่าเราเข้าใก
รถปิกอัพตามมาครับ คุณรีบคุณแซงมาเลย ผมไม่ฟ้าวผมไปเรื่อยๆ <laughs> ผมบ่ฟ้าวผมบ่ฟ้าวไปเรื่อยๆ น่าจะทั่วประเทศว่าฝนมื้อนี้
ตกเบิดแล้ว
บ่ตกแต่ภาคใต้หรอมั้ง
บ้านห้องกระตุก
เอาเนี่ยมันเปิดซีดีตัวนี้ไหม
อืม
หมดยังไงวะ นี่ USB โอ้มันเพียงแบบล็อกไงดินี่เนี่ยนี่
มันเท่านั้น
แม่น
มันรอดเล็กไฟนั่งแม่อยู่สวัสดิ์นั่น
กูบ่ไปล่ะ เออ นี่มันต้องเข้าบรรยากาศสายฝนได้ไหมเพลงแบบนี้
เป็นตัวจริงอย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไรแล้วต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหมที่จะทำอะไรก็ได้ทำคนมาทีหลังไม่ต้องพูดอะไรเสียใจไปก็เท่านั้น
ชมวิวทิวทัศน์ เห็นสดมันไปสด
อืม
กูว่าเห็น
เว้ย
มีน้ำตาก็ให้หันหลังไป
หมู่สิแล้วน้ำกรดมันยากกว่าเป็นหยังดอก
ใครรู้ว่าเราเจ็บ
สั่นให้มันอยู่ท้ายหมู่พุ่นน่ะ
กับไอ้แขกอะ
ยอมเป็นวัวเป็นควายให้เธอใช้มาเท่าไร ยอมเป็นทา
โอ้
รถปอ
สรับใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉันเมื่อน้ำตาสองมันไหลออกจากตา มันไหลลงมาอาบทั่วหัวใจ ไม่เคยจะยอ ให้ใคร ทำไมต้องยอมให้เธอ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกหมดใจ
อบต.หนองลู
และเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณต้องทนต้องท
เพื่อตั้งเขาเลย
รมา
อืม
น ต้องคอยแอบเก็บอาการ
พูดแล้ว อันเม่นมองเขาเจ้าเฮ็ดให้วันนั้นข้างล่าง
ที่น้ำใต้ศอก
ก็ริมเขื่อนเวลาหนึ่งกว่านี่
โอ้ริมเขื่อนนี่เขื่อนพ่อแหลมนี่
เขื่อนเบิดเลยนี่ น้ำมากกัน
น้ำบ่ท่วมติ
ก็จะ จังหวะน้ำหลากมันก็จะท่วมอยู่ตัว
ท่วมเบิดน้ำ
ยกขึ้น ยอมเป็นหมู เป็นควายให้เธอใช้มากเท่าใด ยอมเป็นทาสรับใช้ เมื่อน้ำใต้ศอกมันไหล
ออกจากตามันไหลลงมาอาบทั่วหัวใจ ไม่เคยจะยอมให้ใคร
ว่าแม่นหม่องด้านหม่องที่ขามสะพานบ่หม่องเนี่ย
การสะพานไงหรอ
อ่า น่าจะใช่
แม่น
ทนต้องทรมาน ต้องคอยแอบเก็บอาการที่น้ำใต้ศอก
ครับ
ครับผม
ครับ ไปส่งถุงยัง
ของบริจาคมาครับผม
ของบริจาคถุงยังชีพครับ
ที่ไหนฮะ
ที่สังขะครับ
ตรงไหนเอ่ย
ของมูลนิธิสุพรรณิมิตรครับ
อ๋อสุพรรณนิมิตร
ครับผมวันนี้ตีรถเปล่าครับครับผม
ครับผม กับลูกน้องนั่งหลัง
ครับ
โอเคครับ
นั่งตากกินนกขลุกกระจอก <laughs> ซุ่มหาเลย
หน่วยกับแม่นเฮาก็บ่ยืนตากคนเอาอ้างเขาเวียนกันเลย
โมเมนต์น่ะมึงนี่ มัน เขาต้องละเอียดยิบเด้เขานี่
ละเอียดแล้วเนาะใช่เดี๋ยวเนาะ
ใช่เดียมนี่ ดูดิดูดิ
ดูน้ำหน่อยนะ
เอ้ยพูดแล้ว
อู้น้ำไหมไหลไหม
นี่ครับบรรยากาศครับ ระหว่างเดินทางครับทางนี้ก็งาม ปึ๊บปวดแล้ว
หมอก
ม่านหมอกสุดยอดพระผลบ้าน คนนี้บ้านแพ้แต่บ่เป็นบ้านแพ้แล้วพุ่น
น้ำไหมไหล
เนี่ยวะ ปึ๊บปวดแล้วทางพี่ก็ได้
ทั้งปลูกผักปลูกมี
เอานี่ก็โจกเข้า
ขอซ้อไปต้านครับ
ทางขึ้นเนินยาวปวดใช่เกียร์ต่ำ <laughs> ทะยานเขาแหลม
นี่แหละมั่วซุมื้อนี้รถหนักในโอกาสมาคักเด้อ
อยากให้ลูกหักสอดคือบทผมมีจังหวะทรง
อืม เออ
ต้องฝาผู้มา 19 โล
อ้าวเออหารีบเก่ารอบอ้าวสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับยีสดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อน
บาย
จุ๊บจุ๊บ ไอ้เหี้ย